เด็กผู้หญิงชอบเล่นกับตุ๊กตา ในความทรงจำของใครบางคน ตุ๊กตาคือเพื่อนคนพิเศษของเด็กๆ ตุ๊กตาญี่ปุ่นมีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อทางศาสนา ซึ่งหมายถึงการดูดซับความโชคร้ายหรือโรคภัยที่อาจเกิดขึ้นกับผู้คน เมื่อเวลาผ่านไป ตุ๊กตาก็กลายมาเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆ รวมทั้งยังมีคุณค่าทางศิลปะเพราะความสวยงามของมัน ตุ๊กตาญี่ปุ่นมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง คนญี่ปุ่นในสมัยก่อนเชื่อว่าตุ๊กตาก็มีชีวิตและวิญญาณ บางคนยังทำพิธีส่งตุ๊กตาของพวกเขาด้วย ครั้งหนึ่ง อเมริกาและญี่ปุ่นเคยแลกเปลี่ยนตุ๊กตาให้แก่กันและกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสันติสุขและมิตรภาพ แต่สงครามทำให้ความหมายของมันเปลี่ยนไป ใน Begin Japanology วันนี้ เราจะไปดูตุ๊กตาในบทบาทพิเศษที่ผ่านมาแต่ละยุคแต่ละสมัย รวมถึงความรักของคนญี่ปุ่นที่มีต่อตุ๊กตาเสมอมา
Hello and welcome
ต้อนรับสู่ Begin Japanology ผมปีเตอร์บารากัน
I'm in a traditional Japanese doll shop, which has a really wide range of
ผมอยู่ในร้าน ตุ๊กตาโบราณ ของญี่ปุ่น มีตุ๊กตารูปแบบต่างๆมากมาย
types of dolls. These Hina dolls are perhaps one of the best-known types of Japanese doll.
ตุ๊กตาหินะ เป็นหนึ่งในตุ๊กตา ญี่ปุ่นที่รู้จัก กันดี
They're displayed in early March at the Doll Festival.
ใช้จัดแสดง ในเทศกาลวันเด็กผู้หญิงช่วง
They go way, way back in history.
ต้นเดือนมีนาคม
These ones are called Ichimatsu dolls, and they're traditional dress-up dolls for girls.
และมีประวัติยาวนาน ส่วนนี่คือ ตุ๊กตาอิจิมัสึเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง สวมชุดญี่ปุ่นและนี่เป็นตุ๊กตาฮากาตะเป็น
And these are known as Hakata dolls. These are made of clay, which makes them different from the others.
ตุ๊กตาดินเผาจึงแตกต่างจากตุ๊กตาชนิด อื่นๆ
The word doll in Japan
คำว่าตุ๊กตาของญี่ปุ่นครอบคลุม
covers quite a wide range of meanings.
ความหมายกว้าง มากอาจเป็น
You've got the dolls made to display like this.
ตุ๊กตาที่ใช้ตั้งโชว์ แบบนี้
There are other kinds of dolls that children play with.
หรือเป็น ตุ๊กตาที่ เด็กๆเล่นก็ได้
And the word doll in Japanese, ningyo,
ภาษาญี่ปุ่นเรียกตุ๊กตาว่านินโย
also covers the meaning of puppet,
ซึ่งครอบคลุมความหมายของหุ่นกระบอกด้วย
as in the traditional puppet theatre bunraku.
อย่างหุ่นบุราคุที่อยู่ในโรงละครหุ่นเชิด
Let's start off today with a look at
เอาละครับ เราไปดูตุ๊กตารูปแบบต่างๆในญี่ปุ่นกันเลย
dolls you find.
ตุ๊กตาโบราณของญี่ปุ่นมีความหลากหลาย และถ่ายทอดวัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านทางทรงผมและเครื่องแต่งกาย ตุ๊กตาบางตัวก็แสดงท่าทางร่ายรำ บางตัวก็อยู่ในชุดเจ้าสาว ตุ๊กตาเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของการขอพรให้เด็กผู้ชายโตเร็วและสุขภาพดี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลวันเด็กผู้ชายที่มีขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี นี่คือตุ๊กตานักรบหรือเด็กชายในท่าทางองอาจ วันที่ สาม มีนาคมเป็นวันเทศกาลวันเด็กผู้หญิง จะมีการนำตุ๊กตามาประดับตกแต่ง เพื่อเป็นการอธิษฐานให้เด็กผู้หญิงมีความสุข ที่ชั้นบนสุดของหิ้งจะมีตุ๊กตาสำคัญสองตัว เป็นตุ๊กตาของเจ้าหญิงและเจ้าชายในญี่ปุ่นโบราณ ชั้นรองลงมาจะเป็นนางสนมทั้งสามที่คอยรับใช้เจ้าหญิงและเจ้าชาย ในชั้นที่สามจะเป็นตุ๊กตานักดนตรีทั้งห้ากับเครื่องดนตรี ตุ๊กตาจำนวนมากในญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งของงานฝีมือประจำชาติ การจัดแสดงตุ๊กตาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในพิธีกรรมต่างๆ นอกจากนี้ ญี่ปุ่นยังมีร้านขายตุ๊กตาที่แต่งตัวได้ในแบบที่เด็กๆชื่นชอบ อย่างร้านนี้ ตุ๊กตาประเภทนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ออกจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และขายได้กว่า ห้าสิบ ล้านตัวจนถึงปัจจุบัน ตุ๊กตาเหล่านี้มีหลายรูปลักษณ์ มีเสื้อผ้า รวมถึงของจุกจิกต่างๆมากมาย การมีตุ๊กตาครบชุดทั้งเสื้อผ้าและสัตว์เลี้ยง จึงเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงหลายๆคน ตุ๊กตานี้มีชื่อว่าลิกาจัง ลิกาจังเป็นเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด ปีอยู่กับครอบครัวใหญ่ แม่ของเธอเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าวัย สามสิบสาม ปี พ่อของเธอเป็นนักดนตรีชาวฝรั่งเศสอายุ สามสิบหก ปี ลิกาจังยังมีน้องสาวแฝดวัยสี่ขวบด้วย และยังมีแฝดสามอายุหนึ่งขวบ เมื่อไม่นานมานี้ ครอบครัวของลิกาจังมีคุณยายอายุ ห้าสิบหก ปีเพิ่มเข้ามาด้วย ในยุคที่ทั้งพ่อและแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ปู่ย่าตายายจึงมีบทบาทสำคัญในการเลี้ยงดูเด็กๆ ตุ๊กตาคุณยายนี้คือภาพสะท้อนที่ชัดเจน ด้วยการผสมผสานความร่วมสมัย จึงทำให้ตุ๊กตาประเภทนี้เป็นที่ถูกใจของเด็กๆ
As you can probably
ร้านนี้ขายตุ๊กตาที่แต่งตัว
sell dress-up dolls, and they feature countless
ได้ และมาพร้อมกับเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบและ
the accessories that go with them.
เครื่องประดับมากมาย
The vast majority of this stuff is made for young girls, but they also have some products that are aimed more towards adults,
ของเล่นพวกนี้ ทำมาเพื่อเด็กผู้หญิง แต่ก็ยังมี บางรุ่นที่มีเป้า หมายเป็นผู้ใหญ่ รวม ทั้งสินค้าที่เป็นรุ่น
including some limited edition
Limited Edition เพื่อการ
collector's pieces.
สะสมด้วย
This doll is made in collaboration with the world-famous fashion designer Issey Miyake,
ตุ๊กตาตัวนี้เป็นการ ทำงานร่วมกันกับนักแบบแฟชั่นชื่อดังระดับโลกอิเซ่มิยาเกะ
and chic.
ดูดีมากเลยนะครับ
He's well known for his love of his permanent pleats.
เขามีชื่อ เสียงในงานผ้าพลีท
I'm a great fan of
ผมเป็นแฟนของอิเซ่มิยาเกะ และผมยังมีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง
This is a...
ซึ่ง
And we have another doll here with a rather novel
ออกมา ใหม่ ผมของเธอจะเปลี่ยน สีเมื่อคุณเอานิ้วไปจับผมของเธอไว้
Her hair color changes when you grip it between your fingers.
เป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ
Pretty sensitive. Let's give it a try.
ลองดูนะครับ ตอนนี้เป็นสีม่วงเข้ม
Dark purple now.
มันจะเปลี่ยนเป็นสี
What's it going to change to?
อะไรนะ
Ooh,
โอ้โห เป็นสีชมพู
shocking pink.
I'd imagine that
<laughs> ผมคิดว่าถ้าเด็กๆมา เล่นก็อาจจะตกใจ
play with that might be a bit shocking, but by as well,
แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามี
don't need to worry because there's a special
แปรงพิเศษ ที่มีน้ำเย็น อยู่ข้างใน
hairbrush which
เมื่อหวี
cold water inside it, and if you
ผมให้เธอ สีผมก็จะกลับไปเป็นสีเดิ
give her hair a brush with this, it reverts back to the original color.
ม <laughs> นี่ไงครับ
Okay, that's pretty much reverted.
เห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งเป็น
We're gonna have to do the other side as well.
สีเดิมแล้ว <laughs>
And then you have all your furniture and appliances.
ที่นี่ยังมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ต่างๆด้วยและนี่คือเครื่อง
That includes this state-of-the-art washing machine.
ซักผ้าสำหรับตุ๊กตาเป็นรุ่นฝาหน้า
It's the very latest drum style model.
ด้วยนะครับ
And of course, your doll has tons of outfits, so you've got plenty of things to wash,
ตุ๊กตาของคุณมีเสื้อผ้าเยอะมาก คุณจึงมีอะไรให้ซักเยอะ
like this rather cute little
อย่างเสื้อลูกไม้และ ชุดกระโปรงที่
white lace top
ทำ จากผ้ากิโมโน
and a dress made out of kimono material. That's rather nice as well.
แล้วก็ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝา
So stuff all that in, close it up, and there's even a start button here on the top.
จะมี ปุ่มเปิด ปิดอยู่ตรงนี้
Shall we get
ผมจะให้ลิกาจังกดปุ่ม
Rika-chan to switch on for us?
เอาเลย <laughs>
How cool is that?
เจ๋งใช่ไหมล่ะครับ อืม
Thank you.
ขอบใจนะลิกาจัง
These things are
ของพวกนี้เป็น แค่ของเล่น
toys, of course, but they do reflect the society they're made in.
แต่มันสะท้อนภาพของ สังคมในยุคของมัน และรายละเอียดพวกนี้อาจเป็น
And this sort of detail is probably just what you would expect from Japan.
สิ่งที่คุณ นึกภาพของญี่ปุ่นออก
Let's move on now and take a look at the history.
ตอนนี้เราไป ดูความเป็นมาของตุ๊กตาในญี่ปุ่นกันต่อครับ
ตุ๊กตาญี่ปุ่นในยุคแรกๆจะทำด้วยกระดาษหรือไม้ มีไว้เพื่อป้องกันโรคภัยและเหตุร้ายต่างๆ
あ、これです。
ตุ๊กตาทางพิธีกรรมในศตวรรษที่แปดตัวนี้ทำจากไม้ไซเปรส มันถูกพบในคลองแห่งหนึ่ง เชื่อว่าเป็นตุ๊กตาที่นำมาลอยในคลอง หรือที่เรียกว่าตุ๊กตารับเคราะห์ มีรูเจาะอยู่บริเวณตาและหน้าอกของตุ๊กตา นักวิชาการเชื่อว่าเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้คงทนทุกข์กับดวงตาและทรวงอก จึงต้องการถ่ายทอดไปยังตุ๊กตาแทน แม้ในปัจจุบันก็ยังมีพิธีกรรมเกี่ยวกับตุ๊กตากระดาษตามศาลเจ้าทั่วญี่ปุ่น พวกเขาเชื่อว่าเมื่อตุ๊กตาเหล่านี้ลอยออกไป มันจะนำพาโชคร้ายออกไปด้วย เมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน มีตุ๊กตาที่ซับซ้อนกว่าปัจจุบัน โดยจะวางมันไว้ข้างหมอนของเด็กๆ เพื่อดูดซับความเจ็บป่วยและความโชคร้ายที่อาจมารบกวนพวกเขา ตุ๊กตาผ้าจะยัดด้วยนุ่นให้มีรูปร่างคล้ายเด็ก ใช้สำหรับป้องกันภัย ต่อมาตุ๊กตานิ่มๆเหล่านี้จึงเริ่มกลายมาเป็นของเล่น ในยุคเดียวกันนี้ เด็กผู้หญิงในตระกูลผู้ดีจะเริ่มเล่นตุ๊กตาตัวเล็กๆที่ทำจากกระดาษและผ้า ในสมัยเอโดะตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า งานหัตถกรรมของญี่ปุ่นรวมถึงการทำตุ๊กตาเริ่มรุ่งเรือง ตุ๊กตาที่มีความประณีตจึงได้ปรากฏขึ้นจวบจนถึงปัจจุบัน ตุ๊กตาที่แต่งตัวได้ก็มีในยุคนี้ และกลายเป็นของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบ มีกระทั่งตุ๊กตาที่จำลองการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่มีกลไกซับซ้อน ถือว่าเป็นหุ่นยนต์รุ่นแรกของญี่ปุ่นก็ว่าได้ ในสมัยเอโดะเช่นกัน โรงละครหุ่นเชิดที่เรียกว่าบุนราคุได้รับความนิยมอย่างมาก มีหุ่นเชิดสามตัวที่เป็นตัวละครหลัก โดยแต่ละตัวจะสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ทำการแสดงเป็นเรื่องราวประกอบกับเครื่องดนตรีซามิเซน นี่คือเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการเชิดหุ่นหญิงสาว มีเข็มเล็กๆติดอยู่ที่ปากของหุ่นหญิงสาวเพื่อเกี่ยวแขนเสื้อเอาไว้ เมื่อเขย่าที่คอของเธอ มันก็จะดูเหมือนว่าหญิงสาวตัวสั่นด้วยความปวดร้าว อย่างที่เห็นอยู่นี้ แม้จะเป็นเพียงหุ่นเชิด แต่หุ่นเชิดบุนราคุก็แสดงอารมณ์ต่างๆได้เหมือนกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ตุ๊กตาญี่ปุ่นในสมัยใหม่ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน นี่คือย่านอากิฮาบาระ ดินแดนในฝันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่นี่คุณจะได้พบกับตุ๊กตาสำหรับผู้ที่หลงไหลในตุ๊กตา มันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาที่แต่งตัวได้ แต่ยังโพสท่าต่างๆได้อย่างสวยงามอีกด้วย และยังสามารถออกแบบได้เองตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนอื่นคุณต้องเลือกใบหน้า จากนั้นก็แต่งหน้าในแบบที่ชอบ มีดวงตา สี่สิบเก้า แบบ และยังมีทรงผมหลากหลายทรงและหลายสีให้เลือกอีกด้วย คุณยังสามารถซื้อมือในท่าทางต่างๆเพิ่มเติมให้ตุ๊กตาของคุณได้อีก ตุ๊กตาแบบนี้วางขายมากว่า สิบ ปีแล้ว คนนับหมื่นพากันมาเลือกซื้อในนิทรรศการตุ๊กตา ผู้ชายบางคนก็ชอบ อย่างร้านนี้ลูกค้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย
ผมไม่มีลูก ยังไม่แต่งงานและยังไม่มีแฟน แต่ว่าผมมีตุ๊กตา ผมพาตุ๊กตาไปกับผมด้วยทุกที่ เรามีความทรงจำร่วมกัน พวกเราไปไหนไปด้วยกันเสมอ นี่คือเรื่องราวของผมกับตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาในญี่ปุ่นมีที่มาจากพิธีกรรม แต่ก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นความบันเทิงสำหรับเด็กและผู้ใหญ่
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาโยโกฮาม่าซึ่งได้จัดแสดงตุ๊กตาจากทั่วโลกรวมทั้งตุ๊กตาพื้นเมืองจากภูมิภาคต่างๆทั่วญี่ปุ่นนะครับ
These wooden
ตุ๊กตาไม้นี้เรียกว่าโคเคชิ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อจากภูมิภาคโทโฮคุทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น
The construction's
รูปทรงก็ง่ายๆ มีแค่หัวกับตัว แต่บางตัวก็มีเด็กเล็กๆอยู่ข้างหลังด้วย น่ารักมาก จริงๆแล้วตุ๊กตาพวกนี้ก็มีเสน่ห์แบบบ้านๆดีนะครับ ในญี่ปุ่นการทำตุ๊กตาถือเป็นงานศิลปะ และช่างทำตุ๊กตาก็ถือเป็นผู้ที่มีเกียรติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โกโยฮิโรตะคือช่างทำตุ๊กตาคนแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นสมบัติที่มีชีวิตของชาติ และนี่คือตุ๊กตาวันเด็กที่เขาเป็นคนทำ ลองดูใกล้ๆนะครับ เขาใช้ธงปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของวันเด็กผู้ชาย แต่มันตัวใหญ่กว่าเด็กคนนี้ เด็กน้อยก็พยายามดึงมันขึ้นจนสุดมือ ขนาดเขย่งปลายเท้าแล้วนะครับ น่ารักมากเลย เห็นไหมล่ะครับ เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกที่น่ารักมากจริงๆเลยนะ จากตุ๊กตาไม้จนถึงงานศิลปะแบบนี้คุณเห็นว่าญี่ปุ่นมีการทำตุ๊กตาจำนวนมาก กระทั่งปัจจุบันคนญี่ปุ่นหลายคนก็ยังเชื่อว่าตุ๊กตาทุกตัวมีวิญญาณ เราไปดูกันครับว่าคนญี่ปุ่นผูกพันกับตุ๊กตามากน้อยแค่ไหน
เมืองวากายาม่าในจังหวัดวากายาม่า มีศาลเจ้าอาวาชิมะจินจาตั้งอยู่ริมชายฝั่ง เป็นศาลเจ้าชินโตอายุกว่าพันปี ภายในศาลเจ้าคุณจะเห็นตุ๊กตาที่มาจากทั่วญี่ปุ่น เป็นตุ๊กตาที่เจ้าของไม่ต้องการอีกต่อไป วันที่สามมีนาคมของทุกปี ตุ๊กตาเหล่านี้จะถูกส่งมาทำพิธี ตุ๊กตาจะถูกใส่ลงในเรือเพื่อนำไปลอยทะเล แต่ละขั้นตอนในพิธีนั้นเป็นไปด้วยความเคารพ ตุ๊กตาที่เป็นที่รักต่างมีวิญญาณของมัน นี่คือความเชื่อของคนญี่ปุ่น การทิ้งขว้างตุ๊กตาเก่าถือเป็นสิ่งต้องห้าม ตุ๊กตาเหล่านี้จึงถูกส่งมายังศาลเจ้าเพื่อทำพิธี นี่คือเมืองสุการุในจังหวัดอาโอโมริ ที่นี่เก็บรักษาตุ๊กตาไว้ด้วยความหมายอันลึกซึ้ง นี่คือวัดในเมืองโกโชกาวระ วัดนี้เต็มไปด้วยตุ๊กตาเจ้าสาว ตุ๊กตาเหล่านี้คือการอธิษฐานขอพรให้คนโสดที่เสียชีวิตได้แต่งงานอย่างมีความสุขในภพภูมิข้างหน้า คิโยมาสะ ยามาโจเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี พ่อแม่ของเขาได้นำตุ๊กตาเจ้าสาวมาขอพร คิโยมาสะคือลูกชายคนเดียวของฮิโรชิ ยามาโจ
มันทำให้ผมใจหาย แต่ว่าเมื่อผมไปที่วัด ผมจะรู้สึกสบายใจขึ้นมากเลยครับ
เราบอกเขาว่าเราจะมาใหม่ สำหรับเราคิโยมาสะกำลังอยู่อย่างมีความสุขกับเจ้าสาวของเขาในอีกโลกหนึ่ง อาจจะดูแปลก แต่พอเรามาเยี่ยมเขาที่วัดนี้ เรารู้สึกแบบนี้จริงๆ
ผู้ที่ล่วงลับกับผู้ที่โศกเศร้าอยู่ข้างหลังเชื่อมโยงผูกพันกันด้วยตุ๊กตา นี่คือเมืองฮิกาชิมาสุจิมะในจังหวัดมิยากิ ที่แผ่นดินไหวและสึนามิมาถล่มในปี สองพันสิบเอ็ด ทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายกว่า หนึ่งพัน คน คาซึมิอาเบะวัยเจ็ดขวบกับมาซาโยชิน้องชายวัยสี่ขวบสูญเสียแม่ปัจจุบันอยู่กับตายาย
ใช่แล้วล่ะ
คาซึมิมีตุ๊กตาที่เธอไปพูดคุยด้วยทุกวันทั้งก่อนและหลังไปโรงเรียน ใบหน้าของตุ๊กตาถูกทำให้คล้ายคุณแม่ที่จากไป อาซุโกะแม่ของคาซึมิถูกสึนามิพัดพาไป คุณอาซุโกะต้องช่วยอพยพคนออกจากบ้านพักคนชราที่เธอทำงานอยู่ ตุ๊กตาตัวนี้ทำขึ้นโดยช่างทำตุ๊กตาในศูนย์ตุ๊กตาชื่อดังในเมืองไซตามะ ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงกำไร ช่างทุกคนจะทำตุ๊กตาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยไม่คิดมูลค่า พวกเขาจะจับลักษณะเด่นบนใบหน้าจากรูปถ่ายของผู้เสียชีวิตมาทำเป็นตุ๊กตาที่มีใบหน้าไม่ซ้ำกัน
ผมดูจากรูปถ่ายซ้ำๆเพื่อพยายามที่จะจับลักษณะเด่นออกมา คนตายจะยังคงมีชีวิตอยู่ในหัวใจของผู้เป็นที่รักเสมอ ผมอยากจะให้ผู้คนมีชีวิตต่อไป เพื่อคนที่พวกเขารักและตัวของพวกเขาเอง ถ้าตุ๊กตาของผมทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นได้ ผมเองก็จะรู้สึกมีความสุขมาก
คาซึมิจะมาเล่าเรื่องราวประจำวันให้ตุ๊กตาฟังทุกวัน
วันนี้หนูโดดเชือก เป็นครั้งแรกที่หนูไม่สะดุดเชือก
แม่ได้ยินหนูพูดใช่ไหม
ได้ยินค่ะ แม่บอกว่าเก่งมาก
เอมิโกะ ฮานาซากะ เป็นผู้ขอให้ช่างทำตุ๊กตาที่ระลึกให้กับคาซึมิและมาซาโยชิ เพราะหลานของเธอต้องอยู่โดยไม่มีแม่
พวกเขาได้จับมือตุ๊กตา ตุ๊กตามีมือ มีจมูก มีทุกอย่าง แม้แต่ผมก็เหมือนผมของแม่พวกเขา ซึ่งมันทำให้เด็กๆรู้สึกอบอุ่นใจ นี่คือสิ่งสำคัญ
ตุ๊กตาที่ทำขึ้นด้วยความรักกำลังเฝ้ามองผู้ที่รอดชีวิตจากภัยพิบัติ
เด็กหญิงผู้นี้ชื่อว่ามาการี เธอมีประวัติความเป็นมา เธอคือหนึ่งในตุ๊กตาที่เด็กอเมริกันส่งมาให้เด็กญี่ปุ่นเมื่อ แปดสิบห้า ปีก่อนนะครับ เธอมาพร้อมพาสปอร์ต ตอนนี้เธอพูดไม่ได้ แต่ก็ยังหลับตาได้เมื่อคุณจับเธอนอนลง ย้อนกลับไปในปี พันเก้าร้อยยี่สิบ อเมริกาได้ส่งตุ๊กตาแบบนี้มาให้ และมาเป็นที่ชื่นชอบของเด็กญี่ปุ่นอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่ตุ๊กตาเหล่านี้ต้องเข้าไปพัวพันกับสงคราม
ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นเกิดความตึงเครียด ประเด็นสำคัญคือคนอเมริกันต่อต้านการอพยพเข้าเมืองของญี่ปุ่น ซิดนีย์ กาลิก เป็นมิชชันนารีที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมาหลายปี รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์นี้ กาลิกต้องการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่น เขาจึงคิดจะส่งตุ๊กตาจากอเมริกาไปให้เด็กญี่ปุ่นเป็นของขวัญในมิตรภาพ เด็กๆชาวอเมริกันร่วมระดมทุนส่งตุ๊กตาได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัว เรียกว่าตุ๊กตามิตรภาพ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตุ๊กตาเหล่านี้ก็ได้ถูกส่งไปยังโรงเรียนประถมและอนุบาลทั่วญี่ปุ่น ขณะนั้นตุ๊กตาฝรั่งเป็นของหายากและมีค่ามากในญี่ปุ่น ตุ๊กตาตาสีฟ้าเป็นสินค้าที่ต้องการ ในปีเดียวกัน ตุ๊กตาแสดงความขอบคุณที่ทำขึ้นพิเศษ ห้าสิบแปด ตัว ได้ถูกส่งจากญี่ปุ่นไปยังอเมริกา ช่างทำตุ๊กตาได้ทำตุ๊กตาแบบเดียวกันไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้ที่ญี่ปุ่นด้วย ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในยุคนั้น ช่างได้ทำตุ๊กตาให้ออกมาเป็นเด็กหน้าตาดีในครอบครัวชั้นสูง ตุ๊กตาแสดงความขอบคุณได้รับการตอบรับที่อบอุ่นในอเมริกา ความฝันของกาลิกก็คือการสร้างมิตรภาพระหว่างเยาวชนอเมริกาและญี่ปุ่นเพื่อสันติภาพในอนาคต ช่วงเวลานั้นทุกอย่างดูราบรื่น แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สงครามแปซิฟิกก็เริ่มขึ้น ตุ๊กตาตาสีฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพกลายเป็น spy และถูกเรียกว่าตุ๊กตาศัตรู มีคำสั่งให้ทำลายตุ๊กตาเหล่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่ถูกเผาหรือแทงด้วยหอกไม้ไผ่จนแหลกเป็นชิ้นๆ คนญี่ปุ่นมีความเชื่อมานานว่าตุ๊กตามีวิญญาณ ตุ๊กตาตาสีฟ้าจึงถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกระดมการต่อต้านอเมริกาได้อย่างง่ายดาย แต่ก็มีบางคนที่นำตุ๊กตาไปซ่อน หนึ่งในนั้นคือโยชิมาสะ วากาซึมะ ผู้เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนประถมในจังหวัดมิยากิ เขาได้รับคำสั่งจากครูใหญ่ให้นำตุ๊กตาไปลอยทิ้งในแม่น้ำ ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อเบ็ตตี้เจน วากาซึมะขัดคำสั่ง และพามันไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของ ทศวรรษต่อมาภายหลังสงคราม ตุ๊กตาตาสีฟ้าอย่างเบ็ตตี้เจนถูกพบทั่วญี่ปุ่น จากตุ๊กตา หนึ่งหมื่นสามพัน ตัว เหลือเพียง สามร้อย ตัวที่รอดมาได้ ส่วนอเมริกาเหลือตุ๊กตาแสดงความขอบคุณ สี่สิบหก ตัวจาก ห้าสิบแปด ตัวที่ส่งไปจากญี่ปุ่น ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ตุ๊กตาตัวหนึ่งถูกส่งกลับมาเพื่อเป็นเกียรติกับร้านตุ๊กตาในโตเกียวที่ทำมันขึ้นมา ก่อนหน้านั้นหนึ่งทศวรรษมันถูกขายให้กับนักสะสมตุ๊กตาในอเมริกา และกลายเป็นส่วนหนึ่งในคอลเลกชันของเขา แต่เนื่องจากอยู่ในอากาศที่แห้งมานาน ตุ๊กตาจึงเริ่มมีรอยแตกและต้องให้ช่างทำตุ๊กตาซ่อมแซมมัน ผู้รับหน้าที่นี้คือทายาทรุ่นที่สามของช่างทำตุ๊กตาที่สร้างมันขึ้นเมื่อ แปดสิบห้า ปีก่อน เขาซ่อมรอยแตก และตอนนี้ตุ๊กตาก็ดูดีเหมือนใหม่ สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้คือแขนข้างขวาของชุดกิโมโน ซึ่งของเดิมขาดไประหว่างทาง ตุ๊กตาที่รอดจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ถูกจัดแสดงในนิทรรศการของทั้งสองประเทศ ตุ๊กตาแห่งมิตรภาพเหล่านี้ช่วยให้ผู้คนเข้าใจคุณค่าของสันติภาพได้ดียิ่งขึ้น
ผนังตรงนี้เป็นภาพถ่ายที่เด็กๆโยโกฮาม่ากำลังเล่นตุ๊กตา ดูน่ารักและน่าประทับใจ ถึงผมจะจำตอนที่ผมเล่นตุ๊กตาตอนเด็กๆไม่ได้ แต่ผมก็มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ และเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมได้ของขวัญวันเกิดเป็นเจอรี่กาเซียจากวง Grateful Dead ผมเป็นแฟนเขาตอนวัยรุ่นถึงตอนนี้ เจอรี่เสียชีวิตในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถผม เราไปไหนด้วยกันตลอด เอ่อเราไปนั่งรถกันดีไหมเจอรี่ ครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ